ครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ ปู่ดอนสวรรค์ท่านพี่น้อง ครับ ที่จริงพ่อแต้มบ่ได้ไปถ่ายทำมาดอก ทีมงานไปถ่ายมากะ ส่งมาให้พ่อแต้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะปู่ดอนสวรรค์ กับลาวพัฒนานะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกหก ลาวพัฒนาออก ห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าห้า ครับเลขล่างก็ออก เจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็มาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับก็นี้ข่าวว่ามันเขาเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนมือออกนะครับ วันที่หนึ่งมันก็ถือวันจันทร์ก็เป็นปีใหม่ นะครับก็สิว่าได้ยินว่าไปออกวันพุธนะครับเนาะ เอฟ ซี หลายคนได้ทันคอมเมนต์มาบอกพ่อแต้ม ผู้ลางคนก็ว่าวันที่สองผู้ลางคนก็ว่าวันที่สาม นะครับ เอาวันใดก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่พ่อแต้มก็สิลงวันที่สามนั่นล่ะ ก็เป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สาม ครับ พุธที่สามมกราคมนะครับเนาะ งวดแรกของเดือนของปี นะครับ ลาวพัฒนาปู่ดอนสวรรค์แม่นพ่อแต้มเขียนถือบ่ดอนสวรรค์ คือสิถืออีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บนล่างวิ่งรูด สามตัวเดียวนะครับ สามตัวเดียวเขียนเขียนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งปูจับคู่ให้นะครับ สี่สาม กับพร้อมตัวพี่น้อง สี่สามสามสี่ สองสอง สามสาม ครับสี่หางพี่น้องบ่ไหล เอาสองสองครับสามสาม มีเลขสามตัวกับสี่ตัวนำพี่น้อง สอง สี่ สามนี่คือเลขสามตัว ส่วนเลขสี่ตัว สองสองสี่สามนะครับ ครับมีแค่นี้ก็ถือว่าบ่หลายนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็สิให้เบิ่งนะครับ ครับ ลาวพัฒนาปู่ดอนสวรรค์ ครับวิ่งลูดสามตัวเดียวนะครับ เอาเบิ้งเลขสองตัวพี่น้อง สี่สามสามสี่ สองสองสามสาม ครับส่วนเลขสองสามตัวก็สองสี่สาม เลขสี่ตัวก็สองสองสี่สามนี่ครับ ครับชัดเจนนะครับเนาะปู่ดอนสวรรค์ สามทับหนึ่งทับหกเจ็ดนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ดอนสวรรค์เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับสังเกตมึงได้บ่ได้กลับยากเนาะพี่น้องเนาะสี่สามสามสี่ สองสองสามสามก็บ่ได้กลับยากเนาะพี่น้อง เป่าบ่แน่ได้ครับวันพุธเนาะครับเนาะเคยเป่าเคยอันนั้น นะครับที่สำคัญก็คือเลื่อนมือออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธวันพุธก็วันพุธน้ำมูเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี่ ครับคอยเข้าเด้องวดนี้เป็นงวดแรกเนาะครับเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้อง คอยโศกๆมันๆครับใส่ปีใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่สามก็สิ มือสุดท้ายบ่พี่น้อง ปีใหม่เฮาเป็นมือสุดท้ายแม่นบ่ครับหรือว่ามีชดเชยกันอีกอยู่นี่พ่อแต้มก็บ่บ่รู้ นะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับจับหน้าจอครับผม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มปีใหม่นี้พ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ ครับขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับขอให้มีเงินมีทอง เงินไหลน่องทองไหลมา ครับเนาะให้โชคๆมันๆกันลำลำรวยๆทุกทุกคน นะครับ ครับเอา <coughs> สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม